ขอต้อนรับสู่
Gambler Lounge
ชุมชนของคนชอบการเดิมพันและการเสี่ยงดวง
ฉากแตกสล็อตสุดมัน
Why West Go
We should not
โอ้โห
overuse that
หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย
วายเวสโกอีกแล้วอ่ะ
scatter
สามสิบสองยูโรนะ
เฮ้ย
But let's see
เข้า
ครับ
what but if
เอ้
scatter
Scatter scatter
this one is a good one, then it's fucking sick.
ย
scatter
เอาว่ะชิงชิงชิง
เกเตอร์แปด FreeSpin เป็นยังไงพี่หมวกแดงไอ้หน้าเหมือนนั่นเลยฟัสไอ้นั่น
ผมว่าหน้าเหมือนพี่ทอนะครับ
เหรอ
I say play a slot with slot pays.
ผมว่า เหมือนไอ้นั่นชื่ออะไรไบ อันไบอันโอคอนเนอร์
ไบ
It's just the
อะไรเนี่ย
อัน เนาะไบอัน
way it is, ha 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 ha.
อ่ะดูเนี่ย
โอคอนเนอร์เหรอ
เหมือนทอเพราะว่าเขาปะ
I simply have fucking messed up face, and it's
ฮะ
เหมือนทอเพราะ
เอ้ย
just the way it is.
ว่าเพราะไว้เขาเฉย
ใช่
โอ้ยมาแล้ววายคูณสามคูณสองมาวายอีกไหมโอ้ยปึ๊บเดียวเหี้ยอะไร
ว้าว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  อุ้ยวายเต็มจอเต็มจอ
คือกระโดดไปขนาดนั้นเลย
Okay, ladies and kings,
โอ
another
เรียบร้อยแตกกระจาย
้ย
sensationale!
วายมาเต็มจอ
ใช่ sensational เหมือนเดิม โยโย
อื
โยโย
ม
เฮ้ย เฮ้ย เขา ชอบฟังเพลงหมอลำหรือเปล่าครับ
Oh my god, this is madness, bro.
เนี่ยเต้นแปลก
มาอุ้ยดามเพิ่มมาไหมอืมแค่นี้ก็โหดแค่นี้ก็โหดแล้ว
ๆอุ้ย เขาว่าจะโดนนายอำเภอล้อมกรอบ
แค่นี้ก็โหดแล้วอ่ะยิ้มเลยยิ้ม
ว้าว
ยิ้มล่า
Stack them up, bro.
ยิ้มล่าบ้าไป
Stack them fucking up,
พอใจแล้ว
แล้ว
man.
โอ้ย
ชีวิตนี้พอใจแล้ว
How much is this?
โอ้ย
three K!
นั่งลงเถอะพี่
Holy
โอ้ไม่นั่งนั่งไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วยังเหลืออีกตั้งเยอะเฮ้ยเหลืออีกตั้งหลาย
เก้าอี้มันเก่าไม่ค่อยอยากนั่งเก้าอี้เก่าๆเท่าไหร่ครับ
อืมได้ตังค์ซื้อเก้าอี้ใหม่
เฮ้ ย
ใช่
สุเพริบ motherfucker
โอ้ย สิบแปดบวกนี่คือ
Hello,
อืม
YouTube.
เกมหรือว่าช่องเขาเนี่ย
Seven spins left.
พี่เขาเนี่ยสิบแปดบวก
เย้ย ต้องรู้อยู่แล้ว
พี่เขาเป็นคนแบบ
หมายถึงมีเมียสิบแปดคน
เย้ย
ยังเหลืออีกตั้งหก
เย้ย โอ้ยวายคูณสามคูณสามคูณสองคูณสองคูณสอง
หกครั้งนะ FreeSpin โอ้โหแตกแล้ว แบบนี้ก็สบายเลยอ่ะ
อืมสบายตัวครับ
เยอะเอ้ยเย้ยเย้ยเพราะว่า
เฮ้ยไปเอา แต่เพราะว่าอะไรดีนะ
ทำไมนะทำไมถึงไปตัวนะ
ทำไมเขาถึงสบายตัวนะเขาปล่อยอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
เย้ยเย้ย เย้ย
เขาปล่อยสปรินเข้า
Holy fucking shit,
ไง
เย
man.
เอ้
ย
อ
อืม
เหรียญตกอย่างนี้ชอบนะครับเนี่
เย้ย
ไป
ย
เย้ย
ไปไปพันกว่าแล้วขึ้นอีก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 
ไม่หยุดยังไงก็ไม่หยุดหรอกครับวันนี้
ยี่ห้ายี่ห้าโอ
อุ้ยหยุดแล้ว เกือบ
้
หีห้า
สองนะอุ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องไป
หีย่าหีย่า
โอ้นี่ไปเรื่อยๆเลยนะ
ต่อเนื่อง โอ้
Is it last spin?
มันเหลืออีกตั้งหลายอ๋อหมดแล้ว
Last spin, chat.
spin สุดท้ายได้อะไรไหม
เออสุดท้ายเข้า
อุ้ยอันเดิมอันเดิม
ก็ยังเยอะอยู่อ่ะโอ้โหแม่งเล่นดักวายมาโอ้โหเยอะเก้าตัว
ใช่ ดักแบบหัวหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านไปเลยทีเดียว
อืมแค่นี้ก็แตกทุกดอกอยู่แล้วรวม
thirteen thousand six hundred.
ไปหมื่นสาม พันหกร้อยสามสิบสอง
Never seen those many ones, man.
ยูโรเลย
โอ้โหอย่างเวอร์
โอ้โหนะ
มันได้ไงวะ
G to the
Bet
เนี่ย
fucking G, man.
เพียงสิบยูโรคูณไป
G to the fucking G.
หนึ่งพันสามร้อย
คูณมาสิครับ
จริง
หกสิบ
one
อ่ะ
สาม
thousand three hundred sixty X.
โหดจังอะ
คูณหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสามเลยอ่ะ
Easy fucking clap, man.
ไม่ธรรมดาจริงนะ
คูณ
เบ็ดแค่สิบ
Easy fucking clap.
ไม่ง่ายนะ
ยูโร
เกม
คูณแรงอะ
Money Train
มาอีกแล้ว money train นะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดยูโรนะครับ
หน้าจอ
ปกติจะเป็นปืนกลยิงไม่ใช่เนี่ย
เอ อแต่เดิมมันกำลัง
Peitschen, dass der keine Faxen macht.
มาปืนกำลังลำเลีย
Ja, macht.
โอ้
งมาอยู่
Macht, Digga, es ist doch eh fast, ist doch kein einziger Springer da.
อุ้ย หมวกใส่ เงินเหรอ
เออมันเป็นหมวกใช่ไหมครับเนี่
มาโอ้โห
อุ้ย
ยเอ้ย
Der hört eh
ใช่
หมวกใส่
หมวกหมวก
ใช่แล้วก็
เงินจริง
หมวก
มีลูกมะพร้าว ใครกินมะพร้าวเผามา
เฮ้ยเอาเกมเอาปืนไว้ให้ผมยิงหน่อยเอาปืนไว้ผม
อาจจะเป็นกองฟางก็ได้
อุ้ยอะไรอ่ะอินเดียแดงเหรอ
อินเดียแดงเข้าก็
รวมทุกอย่างแล้วก็คูณเข้าไป
คูณสองร้อย
อีก
คูณสองร้อยเหรอ
แล้วก็ทบอีกไหม
อันนี้คูณสี่ร้อยเหรอ
มีอะไร
สาม X
มะพร้าวมะพร้าว
Bring den Sprenger bitte, Digga.
อุ้ยไปเรื่อยๆคูณทุกตาเลยอะรวมทุกตาเลย
คูณเจ็ดร้อย
Böses Line-Up, Mann.
อีกสอง ครั้ง
Das wird der erste tausend X, Digga.
มาอีกครั้งนึง
Sprenger, Mann! Das ist der erste tausend X in dem Game, Digga. Ich kack komplett ab, Digga.
สุดท้ายได้อะไรไหมโอเคไม่ได้แล้วแต่มันก็ได้คูณทบอีก
Digga, was waren das für Games, Mann?
อุ้ยทั้งหมดคูณพันเจ็ดเอ้ยพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
คูณ
ต้องชน
Der war ja anders geil, Digga.
เฮ้ยชนอย่างอื่นด้วย
ชนช้างอะ
ชนก้น
ช้างเหรอ
ชนชนกัน
เปิดเมกาวินระเบิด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 เฮ้ย
zwei K,
เป็ดเพียงหนึ่งยูโรคูณไปหนึ่งพัน
Da geht noch mehr. Der ist komplett off.
ครับ
Hast du nochmal Minigun geholt? Nee, aber
Nee,
แบบมันแบบแบบไม่ต้องคิดราคาเลยเพราะพวกเป็นหนึ่ง
Return of the Kong เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์
อีกแล้ว
คอง
พี่คนเล่นเขาก็รูปร่างเหมือนกันนะไป
เย้ย
ไปคือ
พี่คองเหรอ
คองไปแล้วอุ้ยคูณสาม
ขวัญใจพี่คอง
ขวัญใจพี่คอง
เฮ้ยอะไรลิงลิงทอง
ลิงคืออะไรอะ
มันน่าจะบวกอีกว่า
น้องลิง
ระเบิดถังระเบิด
ทอง
มี A B Y อุ้ยคูณเจ็ดแล้วนี่ไงถังทอง
Nines, nines, nines.
อุ้ย K
ถุงทองมานี่เร็วถุงทอง
คูณแปด
เฮ้ยน้องเสือ
กราฟิกมันสวยนะมันแบบปุ้ง
น่ารักดีอะ
ปุ้งปุ้งคูณคูณสิบเก้า
พี่เขาบอกว่าชอบอะไรใหญ่ๆก็จัดมาเบิ่มเบิ่มๆดิ
จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะ
เจอกล้วยทองอ่ะ
อืมโอ้ย
โอ้ย
จัดมาดิ
โอ้
Full line of queens.
บึ้มบึ้ม
คูณยี่ห้าแล้ว
This is this is big, man.
ไปต่อไหมไปต่อไหมคูณยี่หกไป
อุ้ย
คูณยี่หกไป
อุ้ย
โอ้ยจบแล้วได้เท่าไหร่
โอ้ย ไม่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 อย่างนี้มันเดือดมันเดือดอยู่แล้ว
เบ็ดเสร็จแล้ว ยอดรวมได้ไป
มาเอาวีซ่ามาต่อ
What a feature.
ได้ไปได้ไปสองพัน
อุ้ยต่อเนื่อง
That's phenomenal.
สามพันแล้วสี่พัน
That is phenomenal.
ไม่จบง่ายๆ incredible
สี่พันแล้วไม่หยุดไม่หยุดห้าพันไป
ห้าพัน
หกพันไป
Absolutely phenomenal.
โอ้ยไปอีกไปอีกไปอีก
อุ้ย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 ผมว่าถึงหมื่นยังไงก็ถึงหมื่น
เจ็ดพันเจ็ด
เป็นเพียง ห้า ดอลลาร์คูณไป หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าคูณนะครับ
The Sword and the Gale หนึ่งพันสี่ร้อยหก ยูโร
ดาบนักเวท
Le fois deux cents, il est magnifique.
เดอะสวอต
Désolé, je suis content. C'est tellement rare, c'est tellement rare que ça
อ๋อ
fait plaisir.
Holy Grail Holy Grail
Ça fait
เป็นจอกศักดิ์สิทธิ์
C'est pas terminé. Je veux un fois cinq cents, je veux trois cents balles sur ce bonus.
หมุนไปพี่
Come on.
โอ้ย
Ok, ok, ok. Ok, ça a été
การเสี่ยงดวงนะมี
I take it.
หมวกโป๊กเกอร์เลย
Ok, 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 ok.
ไป BigWin ไปอืมอืม
Ok. deux sur deux. deux sur deux.
ไปไปไปโอ้
deux sur deux.
ต้อง BigWin น่ะ
ตัวเลขไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าอาจจะมีช็อตที่โหดกว่านี้ มา
ใช่เพราะ
ถ้วยมาอุ้ยถ้วยถ้วยอุ้ยถ้วยสามถ้วย
คูณร้อยคูณร้อย
เหวออุ้ยหน้าหน้าเหวอแล้ว
ถ้วยหนึ่งคูณร้อย
C'est celle-là ou pas? Plus ici comme ça, plus là, c'est insane. Je tape un fois mille là-dessus.
คูณสามร้อยปะ
พันกว่าอุ้ยตาโบเลย
Boum.
อืมโหดจริงๆสามถ้วยเข้าไปคูณร้อยเหรออืมตกใจอ่ะ มาอีกไหม
ต้องมาแน่นอน เพราะว่าเขาอยู่ในไฮไลท์ของเรา
อืมถ้วยมาเรื่อย
โอ้โห
ๆถ้วยนี่เหมือนหน้าแทน ไวน์
À ça de faire mon plus gros gain de la chaîne, à ça.
เออ แต่มันมีคู ณร้อย
À ça, insane, qui l'aurait cru? Hein, vous le croyez jamais au croissant. Vous le voyez jamais.
เงินกำลังมาเทมาเลย
Pas cette connexion. mille quatre cent six balles, what the fuck.
มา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 
ลุยลุย bet ไป ศูนย์จุดหกศูนย์ เท่านั้นนะโอ้โหคูณไป สอง
J'ai pas vu le montant.
อ่ะ
Most viszont neked, ha lenne rajta,
Dead or Alive
Dead or Alive แล้ว
สามร้อยสี่สิบเก้า
หลายๆวายนะวายมันตึงไว้กับที่อะ
Na jöhet az elsőbe, és akkor Wild Line
รีบแบบคาวบอย อีกครั้ง
ไอ้คนนี้เจ๊อ่ะเจ๊แคทนู่น
Oda, oda.
เยอะ
Oké,
อุ้ยสวยมากเลย วายแบบเป็นตัววีเลยเย็ด
โอ้ย mega BigWin มามาถึง mega BigWin
เจ๊สวยด้วย
เจ๊สวย
จะจะจะจ้วงให้มาบวกให้
FreeSpin
ไปอีกวายมาอีกไหมอืม
Oda, oda,
แค่นี้มันก็ BigWin ทุกตาอยู่แล้วอะ
ใช่
ขึ้นอยู่ว่าได้สัญลักษณ์เหมือนกันไหม
ใช่
ถ้าเหมือนกันอีกยิ่งโหดไปอีกมาเหมือนกันไปสิบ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 โอ้ยเอาไปเลย
BigWin กินข้าวเย็น
โอ้ย
És még van
มา
โอ้โห
มาขอไหว้ขอไหว้ขอไหว้อีกไหมมันก็แตกทุกตาเลย
วายโอ
วาย
Nézd meg, megszólaltak
คนอย่างจนมันจะหัก ย้ายโล
เย้ยยูนิเบต
Az az eír,
จึ๊กจึ๊ก
เฮ้ยอะไรอ่ะมีดาวนายอำเภอมา
คูณสอง
นายอำเภอจะทำอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะดาวนี้คือ
มายิงหน้าพี่โอมอะ
อุ้ย
หน้าใครนะ
เกิด การขยับ
หน้า พี่โอม
หน้าผมเหรอโอ้โหอย่า
เย้ยเหล้า
อุ้ยมีเหล้าเหรอ
มีวายวายคูณสองอีกวายมาอีกไหมเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผมเกือบเห็นอะไรบางอย่างตรงเสื้อเจ
เจ๊เหรอเฮ้ย
เออหรือว่าผมสังเกตเกินไปวะ
เฮ้ยคนเราหมกมุ่นน่ะ
อ๋อ
ชูอ่ะ
เจ้าชู้อ่ะ
อุ้ยวายมาเยอะแล้วอะ
อุ้ย
วายมาเกือบทุกทิศแล้ว
total เจ๊สองสองหมื่นแล้วนะ total ของเจ๊
แต่ผมว่าเจเขาหน้าคมอยู่นะเนี่ย
อืม
ชอบคนมียูเอสซีคุณโอม
เฮ้ยจะบอกนะว่า
เจ๊เป็น
มีเมีย
กะ
Hát, végül is ja, de nem baj,
กะ กะโจรเข้าป่า
Még tíz ilyet
ไปเรื่อยเนี่ย
Mega Win
Hallod, nem is tudom, hogy ezek után van-e esély egyáltalán
โอ้ย สามพัน แปดร้อยเจ็ดสิบแปดคูณนะ
เพิ่มอีกหกพัน
เดือดเลย
ดูยอดรวมอ่ะโอ้โหสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสามเลย
โอ้โหโคตรเดือด
เยอะ bet แค่ศูนย์จุดศูนย์เก้ายูโรอะ
ใช่ครับ